คุณใฝ่ฝันถึงการมีบ้านหลังแรกใช่ไหมครับ การซื้อบ้านคือการตัดสินใจทางการเงินที่ใหญ่ที่สุดในชีวิตของคนส่วนใหญ่ แต่ถ้าคุณพลาดในการวางแผน ฝันนั้นอาจกลายเป็นหนี้ก้อนใหญ่ 30 ปี ที่ฉุดรั้งชีวิตคุณไว้จนวันเกษียณเลยครับ ก่อนที่คุณจะเซ็นสัญญาผูกมัดตัวเองกับธนาคาร ผมอยากให้คุณรู้ความจริงที่สำคัญที่สุด 5 ข้อนี้ครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง 5 ข้อการเงินฉลาดเกษียณนะครับ การซื้อบ้านหลังแรกไม่ใช่แค่เรื่องของความฝัน แต่คือการทำสัญญาทางการเงินระยะยาว การพลาดไปเพียงนิดเดียว อาจทำให้คุณต้องจ่ายเงินเกินจริง ไปเป็นหลักแสน หลักล้านบาท วันนี้ผมจะมาเปิดเผย 5 สิ่งที่ควรรู้ก่อนเลือกบ้านหลังแรกในชีวิต ที่จะช่วยให้คุณเจรจาต่อรองอย่างชาญฉลาด และเริ่มต้นชีวิตในบ้านใหม่ได้อย่างมั่นคง โดยไม่กระทบกับเป้าหมายการเกษียณของคุณครับ สิ่งที่ควรรู้ที่ 1 1. คุณสมบัติที่แท้จริง ไม่ใช่แค่เงินเดือน แต่คือภาระหนี้ หลายคนมองแค่ว่าเงินเดือนถึงเกณฑ์ขั้นต่ำของธนาคารแล้วก็พอ แต่ความจริงที่ธนาคารใช้ตัดสินว่า คุณกู้ได้เท่าไหร่ คือ DSR หรืออัตราส่วนภาระหนี้ต่อรายได้ครับ ความผิดพลาดที่พบบ่อยคือ การมีหนี้บริโภคสะสมอยู่เยอะมากก่อน เช่น ผ่อนรถ ค่างวดบัตรเครดิต หรือสินเชื่อส่วนบุคคล หนี้เหล่านี้จะทำให้ DSR ของคุณสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว และธนาคารจะลดวงเงินกู้ซื้อบ้านของคุณลงมาอย่างมากทันที หรืออาจจะเพิ่มอัตราดอกเบี้ยให้คุณสูงกว่าคนอื่น การมีหนี้เก่าที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้เพียงเล็กน้อย อาจทำให้คุณพลาดโอกาสในการกู้เงินที่จำเป็นสำหรับบ้านหลังแรกไปเลย และถูกบังคับให้เลือกบ้านที่ราคาถูกลง หรืออยู่ในทำเลที่คุณไม่ต้องการ คุณต้องเคลียร์หนี้ที่มีดอกเบี้ยสูงทั้งหมด และทำความสะอาดประวัติเครดิตของคุณให้ดีที่สุด ก่อนที่คุณจะยื่นกู้ การทำแบบนี้จะทำให้ธนาคารมองว่าคุณมีความน่าเชื่อถือสูง และมอบวงเงินกู้ที่ดีที่สุด พร้อมอัตราดอกเบี้ยที่ต่ำที่สุดให้กับคุณ ซึ่งเป็นการประหยัดเงินในระยะยาวนับแสนบาทครับ สิ่งที่ควรรู้ที่ 2 2. ค่าใช้จ่ายที่ซ่อนอยู่ไม่ใช่แค่ค่างวดรายเดือน ผู้ซื้อบ้านหลังแรกมักจะคำนวณแค่ค่างวดรายเดือน แต่ความจริงคือมีค่าใช้จ่ายก้อนใหญ่ที่ซ่อนอยู่ ที่สามารถทำให้เงินเก็บของคุณหมดลงได้ทันที หากคุณไม่มีการเตรียมพร้อมมาก่อน ค่าใช้จ่ายเหล่านี้มักจะรวมกันประมาณ 5-10%ของราคาบ้าน ซึ่งเป็นเงินก้อนใหญ่ที่ต้องจ่ายพร้อมๆกันในวันโอน ได้แก่ ค่าธรรมเนียมการโอน ค่าจดจำนอง ค่าประเมินราคา ค่าอากรสแตมป์ ค่าเบี้ยประกันอัคคีภัย และค่าเบี้ยส่วนกลางล่วงหน้า ถ้าคุณเตรียมเงินไว้แค่สำหรับเงินดาวน์เท่านั้น คุณจะต้องวิ่งวุ่นหาเงินก้อนนี้มาจ่ายอย่างฉุกๆ และอาจจบลงด้วยการเป็นหนี้เพิ่มอีกก้อน เพื่อมาจ่ายค่าใช้จ่ายเหล่านี้ คุณต้องคำนวณค่าใช้จ่ายที่ซ่อนอยู่ทั้งหมดนี้ และแยกเงินก้อนนี้ไว้ต่างหากจากเงินดาวน์ก่อนเริ่มหาบ้านจริงจังครับ การเตรียมพร้อมสำหรับค่าใช้จ่ายที่มองไม่เห็นเหล่านี้ จะช่วยให้กระบวนการโอนบ้านราบรื่น และไม่ทำให้คุณต้องสร้างหนี้เพิ่มโดยไม่จำเป็นครับ สิ่งที่ควรรู้ที่ 3 3. ตำแหน่งงานและอาชีพใน 3-5 ปีข้างหน้า การซื้อบ้านเป็นการล็อกตัวคุณไว้กับทำเลนั้นๆ เป็นเวลาหลายปี ซึ่งคุณต้องมั่นใจว่าทำเลนี้จะยังตอบโจทย์ชีวิตและอาชีพของคุณในอนาคตอันใกล้ด้วย ความผิดพลาดคือการซื้อบ้านตามใจชอบในวันนี้ โดยไม่ได้คิดถึงแผนชีวิต 3-5 ปีข้างหน้า เช่น การวางแผนจะมีลูกและต้องการโรงเรียนที่ดีในอนาคต หรือการต้องย้ายไปทำงานที่ต่างจังหวัดเพื่อความก้าวหน้าในอาชีพ หากคุณต้องขายบ้านก่อนครบกำหนด 3-5 ปี คุณจะต้องเจอค่าใช้จ่ายในการโอนซ้ำซ้อน ค่าธรรมเนียม และอาจจะต้องเจอกับภาษีธุรกิจเฉพาะ ซึ่งค่าใช้จ่ายเหล่านี้สามารถกินกำไร หรือเงินที่เพิ่มขึ้นจากราคาบ้านไปจนหมดสิ้นได้เลยทำให้คุณขาดทุนจากการซื้อขายได้ง่ายมาก คุณต้องประเมินความมั่นคงในอาชีพ และการวางแผนชีวิตครอบครัวอย่างจริงจัง ให้เลือกทำเลที่สามารถรองรับความต้องการที่ใหญ่ขึ้นในอนาคตได้ เช่น ใกล้โรงเรียน ใกล้แหล่งงานสำรอง หรือใกล้จุดเชื่อมต่อการเดินทางที่สำคัญ เพื่อลดความเสี่ยงที่ต้องย้าย และเสียเงินจากการขายบ้านก่อนเวลาอันควรครับ สิ่งที่ควรรู้ที่ 4 4. การเปรียบเทียบดอกเบี้ยสำคัญกว่าการเปรียบเทียบราคาบ้าน นักซื้อบ้านมือใหม่ มักจะให้ความสำคัญกับการต่อรองราคาบ้านให้ได้ลดลงหลักหมื่นบาท แต่กลับมองข้ามการต่อรองอัตราดอกเบี้ย ที่จะทำให้คุณประหยัดเงินได้หลักแสนถึงหลักล้านบาทตลอดอายุสัญญา ความจริงที่โหดร้ายคือ ในช่วง 5-7 ปีแรกของการผ่อน 30 ปี เงินที่คุณจ่ายไป ส่วนใหญ่จะถูกนำไปหักดอกเบี้ยก่อนเกือบทั้งหมด การได้อัตราดอกเบี้ยที่ต่ำกว่าเพียง 1%บนยอดกู้ 3 ล้านบาท อาจทำให้คุณประหยัดเงินดอกเบี้ยรวมได้มากกว่า 500,000 บาท ตลอดอายุสัญญา การต่อรองราคาบ้านเพียงเล็กน้อย จึงแทบไม่มีผลเลยเมื่อเทียบกับการต่อรองอัตราดอกเบี้ย แต่คนส่วนใหญ่มักจะรู้สึกว่าการต่อรองราคาบ้านนั้นทำได้ง่ายกว่า คุณต้องเปรียบเทียบอัตราดอกเบี้ยอย่างดุเดือดระหว่างธนาคารต่างๆ โดยเฉพาะอัตราดอกเบี้ยเฉลี่ย 3 ปีแรก และอย่าเลือกธนาคารเพียงเพราะรู้จักหรือคุ้นเคยเท่านั้น แต่ให้เลือกธนาคารที่ให้อัตราดอกเบี้ยที่ดีที่สุดในระยะยาว เพราะนั่นคือการตัดสินใจที่ช่วยประหยัดเงินก้อนใหญ่ที่สุดในชีวิตคุณครับ สิ่งที่ควรรู้ที่ 5 5. บ้านหลังแรกมักไม่ใช่บ้านในฝัน ผู้ซื้อบ้านหลังแรกจำนวนมาก มักจะยืดงบประมาณจนถึงขีดสุด เพื่อซื้อบ้านที่สมบูรณ์แบบ หรือบ้านตลอดชีวิตทันที ซึ่งนี่คือกับดักที่ทำให้คุณกลายเป็นคนจนเพราะบ้านหรือ house poor การใช้เงินรายได้ส่วนใหญ่ไปกับการผ่อนบ้านตั้งแต่หลังแรกทำให้คุณไม่มีเงินเหลือพอสำหรับการออม การลงทุน หรือการใช้ชีวิตอย่างมีความสุข คุณจะถูกบังคับให้ทำงานหนักขึ้น เพื่อหาเงินมาผ่อนบ้านหลังใหญ่ที่ไม่ได้มีความจำเป็นสำหรับชีวิตในวัยเริ่มต้นเลย บ้านหลังแรกควรเป็นสินทรัพย์ที่ทำหน้าที่เป็นบันไดก้าวแรก ที่คุณสามารถขายต่อเพื่ออัปเกรดไปสู่บ้านในฝันได้ในภายหลัง เมื่อฐานะทางการเงินของคุณเติบโตเต็มที่แล้ว ไม่ใช่ภาระผูกพันที่ทำให้คุณต้องเสียสละอิสรภาพทางการเงินทั้งหมด ให้คุณซื้อบ้านหลังเริ่มต้นที่ตอบโจทย์การใช้งานที่จำเป็นในราคาที่สมเหตุสมผล โดยที่ค่างวดผ่อนบ้านรวมค่าใช้จ่ายอื่น ๆ ไม่ควรกินเงินรายได้ของคุณเกิน 30%เพื่อให้คุณยังมีเงินเหลือไปลงทุนในสินทรัพย์อื่น ๆ และไปสู่เป้าหมายเกษียณที่ฉลาดได้ตามแพลนครับ การเปลี่ยนแปลงนิสัยที่ฝังลึกมานาน อาจจะเป็นเรื่องที่ท้าทายที่สุดในชีวิตเรื่องหนึ่งเลยครับ แต่ผมอยากให้คุณเชื่ออย่างหมดใจว่า การซื้อบ้านอย่างฉลาด คือการตัดสินใจที่สร้างรากฐานความมั่งคั่ง ที่แข็งแกร่งที่สุดในชีวิตคุณ เมื่อคุณควบคุมภาระหนี้ก่อนกู้ เมื่อคุณรู้ค่าใช้จ่ายที่ซ่อนอยู่ทั้งหมด และเมื่อคุณมุ่งเน้นไปที่การต่อรองอัตราดอกเบี้ยมากกว่าราคาบ้าน นั่นแหละครับ คือจุดเริ่มต้นของการเป็นเจ้าของบ้านอย่างมั่นคง และไม่เป็นภาระทางการเงิน อย่าเพิ่งท้อใจนะครับ การซื้อบ้านเป็นการเดินทางที่ต้องใช้เวลา ขอแค่คุณเริ่มต้นด้วยข้อมูลที่ถูกต้อง ขอให้คุณอดทนและสม่ำเสมอ และจำไว้ว่า ทุกๆการวางแผนอย่างรอบคอบในวันนี้ จะส่งผลที่ยิ่งใหญ่ต่อการเกษียณอย่างฉลาด และมั่งคั่งในวันหน้าอย่างแน่นอนครับ เป็นยังไงบ้างครับกับ 5 สิ่งที่ควรรู้ก่อนเลือกบ้านหลังแรกในชีวิต สรุปสั้นๆ อีกครั้งนะครับ 1. คุณสมบัติที่แท้จริงไม่ใช่แค่เงินเดือน แต่คือภาระหนี้ 2. ค่าใช้จ่ายที่ซ่อนอยู่ไม่ใช่แค่ค่างวด 3. ตำแหน่งงานและอาชีพใน 3-5 ปีข้างหน้า 4. การเปรียบเทียบดอกเบี้ยสำคัญกว่าการเปรียบเทียบราคาบ้าน 5. บ้านหลังแรกมักไม่ใช่บ้านในฝัน ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ และถ้าไม่อยากพลาดสาระดีๆ เรื่องการเงินแบบนี้อีก อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ